โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับพาไปซื้อนะ ในสถานที่ ตอนแรกก็ไปถ่ายนอกสถานที่แหละ แต่แต่กล้องมันป่วยนะ ก็คันนี้ ทุกคนคงเห็นไปแล้วฮอตมากๆนะครับ ก็เป็น อี โว เจ็ด ที่ตามในหนัง Fast สองนะครับ ก็ คันนี้ถ้าถามว่าครบขนาดไหน part รอบคันเนี่ย ครบหมดนะครับ เป็นของที่เบิกใหม่ทุกชิ้น part ชุดแต่งของในหนังเนี่ยมันจะเป็น part ของแดมนะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าแต่อ่านว่าแดมเนี่ยแหละ ก็มีในชุด part มันจะมีกันชนหน้า ล้อ กันชนหลังแล้วก็หางหลังนะ แล้วก็ คิ้ว คิ้วจมูกหายใจอะไรพวกนี้จะเป็นสีของเขานะครับ ก็เหมือนในหนังเลย สีเป็นสีตรงเบอร์ในหนังเลยนะครับ แต่คันนี้พิเศษก็ทำสีปุ๊บปิ้งกระดองนะครับ คันนี้ปิ้งกระดองใหม่หมด แล้วก็ wrap สติกเกอร์ใส่ทั้งคันใหม่หมดนะครับ เนี่ยสติกเกอร์ wrap ใสยังอยู่เลยยังยังครบอยู่เลย โอเคก็คันนี้ ความเนียนเนี่ยผมให้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ รถทำมาค่อนข้างจะ เนียบนะ และอีกเรื่องหนึ่งคือ ตอนแรกอะตอนก่อนจะไปซื้ออะดูในรูปอะไรอย่างเงี้ยดูเหมือนมันจะแบบ แต่งแบบยานอวกาศหน่อยแต่พอตัวจริงอะค่อนข้างมีเสน่ห์มากคือ คือแม่งสวยจริงๆสวยมากๆเลยคือแค่มองก็ชอบแล้วมันไม่ได้เป็นรถที่แบบโหสายโชว์จ๋านะอันนี้สามารถขับไปทุกวันนะครับโอเคข้างหน้าก็ไม่มีอะไรมีกันชนหน้าไฟหน้า อีโว มีฝากระโปรงมีแก้มมีมีล้ออะไรพวกนี้ครับ เบรกก็เป็นเบรกเบรกเดิม Brembo ของ อี โว เจ็ด นะ คาดลายก็คาดลายตามเหมือนในหนังเลย มา มาดูข้างหลังกัน ข้างหลังเนี่ย ในหนังเนี่ยไฟท้ายมันใช้เป็นซีเดียนะ แล้วก็ทำเป็นตัวสั้นนะ <laughs> แต่เราอ่ะพยายามหาแล้วนะ คือทำทำได้แหละแต่ผมมองว่ามันมันเสียดายรถอะรถมันทำเป็น อี โว มาแล้ว แล้วไปใส่ไฟท้ายซีเดียเนี่ยมันก็กลัวแบบ กลัวมันจะไม่เข้ากันนะแต่ในหนังก็เป็นไฟท้ายแบบซีเดียแหละ ก็มีหางหลัง ก็ตามเวอร์ชั่นของหนังเลยไฟท้ายอันนี้เป็น อี โว แปด นะตอนแรกใส่ อี โว เจ็ด มาแล้วเป็นสีแดงนะในหนังมันเป็นโคมใสแล้วก็มีดวงแดงนะก็เลยพยายามทำให้มันใกล้เคียงนะครับ โอเคมาดูภายในบ้าง ก็พื้นฐานรถคันนี้เป็นเป็น อี โว เจ็ด ทั้งคันนะแล้วก็มาทำนะครับ แผงประตูก็ อี โว นอกจาก อี โว เก้า แล้วแผงประตูเบาะเป็น เป็นเนคโลสีม่วงนะเบาะคู่นี้แพงนะ เป็นปั๊มลมนะครับคู่นี้มีเป็นแสนนะเพราะสภาพแบบใหม่มาก พวงมาลัยก็ใช้ในตามในหนังเลยมีปุ่มน็อต เหมือนในหนัง เอ่อทุกอย่างก็เป็น เป็นเป็น อี โว เจ็ด ครบทั้งคันแหละ โอเคมาดูห้องเครื่องมั่ง คันนี้ overhaul ใหม่หมดนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนลูก เปลี่ยนก้าน overhaul shaft ใส่ เอ ซี แอล แล้วก็มีฝาสูบ มี cam มีอะไรอย่างเงี้ยครับ เทอร์โบเดิม มี header แล้วก็มี blow-off มีคอยดีนะครับ แล้วก็มีหัวฉีดซิ่ง กล่องคันนี้เป็น โมเทค เอ็ม สี่ร้อย นะ ใส่ไฟเก็บโล่หมดแล้ว standalone นะครับ พวกกล่องพิวพวกนี้ย้ายเข้าไปข้างในแล้วก็เป็นโช้ค strut สี่ต้น คลัตช์เป็นน่าจะเป็น โอ อาร์ ซี นะ โอ อาร์ ซี แผ่นเดียว แต่คันเนี้ยผมรู้สึกว่ารถแม่งขับแบบ ขับมันมากเลย แล้วก็ผมไปใส่ไฟรอบคันนะ เป็นไฟใต้ท้องรถอะพอเปิดกลางคืนแล้วแม่งแบบ แม่งได้เลยอะ แม่งสวยเลยอะเนี่ยยืนมองรู้สึกแบบ รู้สึกว่ามันไม่ได้เวอร์ไปไม่ได้แบบดูแบบรถโชว์จ๋านะ ค่อนข้างหล่อเลยอะตอนลงไปนะ ไม่ได้บอกว่าขายเท่าไหร่ยังไงนะแต่คนทักเยอะมาก คนทักเยอะมากๆนะครับ ผมก็มองว่าน่าจะจบภายในวันสองวันนี้แหละ เพราะรถมันค่อนข้างมีเสน่ห์นะ แล้วขับไปไหนมันไม่เหมือนใครเลย อี โว เนี่ยมันเยอะมากนะครับในประเทศไทย แต่พอมันเป็นอย่างเงี้ย คือไปจอดในกลุ่มหรือไปงานแบบงานงานโชว์อะไรเงี้ย ผมว่ามันค่อนข้างเด่นนะ เพราะ part กับสีเนี่ยมันเหมือนเลย คือความยากของมันคันนี้คือล้อแม็กก็หายากนะครับ part ก็หายาก คันนี้ part เราเบิกเขาเบิกมาใหม่นะตอนใส่อะเพราะผมเคยซื้อ part ชุดเนี้ยมาวางมาที่ออฟฟิศเหมือนกัน เพราะแรกมันจะเป็นคนทำนะ แต่แม็กซิมก็ขอซื้อ part กับล้อต่อไปก็ ทำมาจนเป็นคันนี้แหละ บิลล่าสุดที่เขาทำเครื่องไปประมาณสองแสนกว่านะ น่าจะขับได้ไม่ถึงร้อยโลอ่ะ ยืนมองแล้วแบบ ใช่ลองเปิดไฟให้ดูมันเห็นปะวะ เห็นปะ
เห็นจางๆ
เห็นจางๆนะ ก็จะมีเนี่ย ตามเหมือนในหนังเลยกระจังหน้า ข้างหน้าข้างข้างหลังนะครับ ก็เหมือนในหนังเป๊ะเลย แต่ขับกลางคืนอ่ะ แม่งโคตรสวยเลย แบบขับกลางคืนแม่ง feel แม่งได้มากอ่ะ ยืนมองรู้สึกยังชอบอยู่เลยอ่ะ แล้วคันนี้นะ เป็นรถที่ขับดีมาก ดีในชนิดแบบว่าแม่งขับไปทุกวันอ่ะ สตาร์ทมาแอร์เย็น ซัดได้ตึงดี ช่วงล่างดีเงียบ ลมไม่มีเข้าไม่มีอะไรสะเทือนเลยนะ เป็นรถที่ผมขับได้สองสามวันแล้วขับทุกวันนะ ผมขับออกมาทำงานไปกินโคงกินข้าวขับทุกวัน เดี๋ยวไม่แน่วันนี้มันศุกร์อาจจะขึ้นเลยเดียวด้วยซ้ำ ป่ะเดี๋ยวเราพาไปลองขับดูว่า ว่า อี โว เครื่องเดิมๆ แล้วก็ overhaul ใหม่มี cam มีเทอร์โบเนี่ย มันจะขับสนุกขนาดไหนนะ แต่ผมบอกเลยว่าคันนี้ขับสนุกมาก แล้วเป็นรถที่ขับดีแล้ว เป็นรถที่ ผมว่าผมใช้ทุกวันไม่เบื่อ ไปไหนคนก็มองนะ เป็นรถที่ราคาไม่แพงแต่แบบแม่งดึงสายตาคนได้ดีมากอะ่ะ แล้วก็ลืมบอกไปท่อไอเสียเป็นไทเทเนียมนะครับเขาเพิ่งเดินมาใหม่ ตรงรุ่น อี โว นะ ปะเย็นแล้ว เดี๋ยวเราไปลองขับดีกว่า โอเค ก็มาอยู่ในรถเรียบร้อยนะครับ วอร์มหน่อยนะ แม่งเย็นเลยอะ วอร์มให้มันร้อนหน่อย แต่แอร์เย็นเจี๊ยบเลย แล้วแม่งมาถ่ายคลิปตอนห้าโมงนะ โอ้โห รถติดแน่นอน นี่โคตรน่าขับเลยนะข้างใน
ใช่พี่แม่งนั่งสบาย
รถแม่งใหม่มามีกรอบได้แตกนะ เขาไปใส่จอ Android มาแล้วแตกเนี่ย ฟังเสียงเบิ้ลนะ มาลุยเลยดีกว่า โอ้ขับโคตรง่ายเลย
จริง
อะไรอ่ะ
นั่งสบาย
เออ ข้างล่างไม่แข็งเลย ข้างล่างดีเลย ขับมาสามวันแล้วเข้ามือชิบหายเลยคันนี้ รถก็ไม่ได้เตี้ยมากไม่ได้อะไรนะ ลุย นะ
โคตรดี
ไม่ได้แรงมาก
ใช่พี่
แต่ก็ไม่ได้อืดนะ ถือว่าขับสนุกเลยอ่ะ ลองในโค้งมั่ง ขับโคตรดีเลยอ่ะ
ใช่พี่
แล้วคันนี้กูขับแบบลุยเนินเลยลุยหลุมเลย
แม่งยัดได้เลยอะ
เออพี่โคตรชอบเลยขับมาสามวันชอบมากคันนี้
แม่งพอยัดปุ๊บ
แล้วโบออฟเสียงแม่งแบบแม่งคายแบบคายเสียงดีเลยอ่ะ ดูเลยฮะ
ใช่พี่
เสียงแม่งดีมากอ่ะ ชอบมากขับคันนี้แบบชอบเลยอ่ะ แล้วเบาะมันเป็นเบาะ ถ้าเบาะอีโวปีกมันจะสูงนะแต่นี้เบาะเบาะเป็นเรกาโลแรบบิทตัวม่วงอ่ะ ที่เบาะยังเสียดายเลยถ้าขายอยากจะถอดออกนะเบาะแม่งเป็นแสนเลยนะสภาพเนี้ย เกียร์แม่งเข้าง่ายคลัตช์นิ่มตอนได้มาจากแม็กซิมไม่ได้สมไม่ก็สมบูรณ์นะแต่ไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนี้นะผมเก็บไปหมดแล้ว เห่อะมากวันแรกมากูแบบขับทั้งวันอะ ชอบมากเออ
ก็ใช่เห็นอยู่
ขับแล้วแบบชอบเลยอะ ไปทำองค์ทำแอร์ทำรอบมาใหม่อะไรโหฟินเลย ทั้งเสียงใช้ได้ครบ
มีจอมีอะไร
อืมขับฟินเลยอะ งั้นกูไปไหนวะไปขับไปบ่าวบางนา กูกดแบบหมดเกียร์สี่เลยโหโคตรมันเลยแม่งนิ่งมากเลยคันเนี้ย คือไม่ได้แรงมากไม่ได้แบบอืดมากแม่งกำลังดีเลยอะ แต่เครื่อง overhaul หมดแล้วมันแบบทำให้เรามั่นใจขึ้นว่าแบบแม่งขับไงก็ไม่พังอะ แล้ว boost โคตรน้อยเลย boost แม่งศูนย์จุดเจ็ดเอง มีนี่มี high นะนี่กูกด low ไว้อยู่
อืม
boost แม่งศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปดเอง low boost เนี่ย
โหแค่นี้ก็มันแล้วพี่
แล้วแบบ มันไม่ได้เตี้ยมากนึกออกป่ะมันมันแบบมันไปได้หมดอะ
ใช่
ไม่ต้องมานั่งพะวง เนี่ยขับโคตรชอบเลยชอบมากเลยคันนี้ คือถ้าพี่ไม่มีโวก้ารถแชร์อยู่แล้วนะพี่เก็บคันนี้แน่ แต่มีอยู่แล้วไงแม่งเก็บมาก็ซ้ำอีก
แต่มัน
เนี่ยขับโคตรสบายเลยเกียร์สามไปละ
ใช่พี่ไปแล้ว
ขับแบบโคตรชิลอ่ะ เสียงบัวเขาโคตรได้อะ
ใช่ ได้จัด
เออ แล้วอีโวมันขึ้นชื่อเรื่องเกาะโค้งอยู่แล้วไง นี่ดูดิ เนี่ยมาเป็นร้อยนะสาดเข้าไปได้เลยเนี่ย ขับโคตรดีเลยอันเนี้ย
ใช่พี่ มันอะ
แล้วมึงเชื่อว่าขับเซเว่นขับซูเปอร์ขับอะไรเงี้ยคนไม่ค่อยมองนะขับไปที่ไปคนแม่งมองแบบ
มันเด่นไงพี่
เออมันเด่นนะสีมันเด่นแล้วมันแบบในหนังคนมันเห็นเยอะไง
เด่นจัดเลยอ่ะ ใช่ มันไม่ใช่แค่ว่าเหมือนแบบลายด้วยอะไรด้วยมัน
ใช่มันคือเขาทำครบจริงเขาทำเหมือนจริงก็รู้อยู่แล้วแม็กซิมทำรถมันทำถึงอยู่แล้วแม็กอะ
ใช่ครับ
แอร์เย็นเจี๊ยบ คืนนี้ไปเรื่อยเรียดีกว่า
ไปเลย
เออ ไปโชว์ซะหน่อยก่อนจะขาย ขับโคตรสบายอะดูดิ
ใช่
นี่แม่งโคตรชอบเลยอะ เนี่ยแม่งโคตรชิลอะชิลจัดเลยอะ
ชิลจัด
เนี่ยโดยลงเนินลงอะไรแม่งแบบ
สบาย
แบบดีเลยอะ แล้วก็ fitment พวกกันชนหน้าแก้มพวกนี้ตอนแรกเข้าไม่ได้เลยแม่งแบบห่างไปกิโลเลยอะ แต่ที่อู่พี่แก้แล้วโหแม่งคมเลยสวยเลย เนี่ยอย่างเงี้ยขับไปเขาใหญ่เชียงใหม่สบายอ่ะ
ขับเรื่อยๆร้อยกว่าๆร้อยยี่
เออ แล้วกูขับเกียร์สี่หมดเกียร์ก็หมดแล้วรอบมันมามีแค่ร้อยแปดสิบเอง เนี่ยเลย blow off แม่งโคตรได้เลย ชอบคันนี้ชอบเลยอะ ราคาไม่ต้องถามถึงนะครับร้านกลางแน่นอน มีร้านต้นร้านกลางแน่นอน
รถมันขับดีจริงพี่
เนี่ยขับแบบโคตรชอบเลยอะ แล้วอีโวมันเปรียวอยู่แล้วไงแบบ แบบเข้าโค้งแบบแซะซิกแซกอะไรอย่างเงี้ยมันมันเปรียวอยู่แล้วอะ
มันคม
ใช่มันคมอะ ว่ามียิงด้วยเว้ย เนี่ยขับโคตรดีเลยนะ
ใช่พี่ไม่นั่งสบาย
เนี่ยวิ่งอยู่ร้อยยี่ร้อยสามนิ่งๆเลยอ่ะ โอ้ขับโคตรดีเลย ชอบเลยขับแล้วชอบเลย <laughs> ขับดีว่ะเนี่ย
จริงพี่
เออ แล้วซัดกูไม่ปิดแอร์ด้วยนะ
ใช่
คือมันทำระบบมาครบอ่ะซัดปุ๊บมันก็ตัดเลย เนี่ยรถทำครบๆน่าจะดีอย่างเงี้ยมันขับแบบสบายใจอ่ะ เนี่ยกูไม่ได้ปิดแอร์เลยซัดเนี่ย โอ้ขับดีพี่หมาย แล้วคลัตช์เคิร์ดนะเบรกเบิกนิ่มแบบขับแบบสบายมากอ่ะ ในรถแทบไม่ได้ยินเสียงลมเลยนะ
ใช่พี่ไม่ได้ยินเลยเลย
เงียบมาก โอเคก็ไม่ได้พาไปซื้อนานนะเนาะในสถานที่นะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคันนี้สนใจก็ทักติดต่อเข้ามาได้หรือใครมีโว รถซิ่งรถแต่งรถบ้านรถเดิมอะไรก็แล้วแต่ที่คิดว่า ไม่ได้ใช้แล้วอยากจะขายก็ติดต่ออ้วนรถซิ่งได้ครับตอนนี้กำลัง บ้าซื้อรถเลย <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ